สวัสดี
สาธุ
มีเวลาให้หลวงพ่อแค่ ห้านาทีกว่า จะได้อธิบายธรรมะ เพื่อจะได้ เป็นกุศล ธรรมะนี่ คนแสดงก็ได้บุญ คนฟังก็ได้บุญ คนแสดงได้บุญนั่นก็คือธรรมเทศนามัย บุญเกิดจากการแสดงธรรม คนฟังได้บุญก็คือธรรมสวนะมัย เมื่อได้ฟังธรรม ธรรมเมื่อได้ฟังธรรมก็เกิดบุญ เพราะฉะนั้นชื่อว่าบุญ ก็มีอยู่ในทุกหนแห่ง สำหรับผู้ท่านผู้ที่มีปัญญา หลวงปู่มั่น ท่าน เข้ามาในกรุงเทพ มีคนถามท่านว่า หลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่อยู่ในป่าหนังสือก็ไม่มีสักเล่ม คัมภีร์ก็ไม่ได้อ่าน หลวงปู่ไปหาบุญ ไปหาความรู้ได้ที่ไหน หลวงปู่มั่นท่านตอบว่า ท่านทั้งหลาย อย่าโง่เลย คนที่ฉลาด บุญนี้มีอยู่ทุกหย่อมหญ้าสำหรับผู้ฉลาด คนโง่นั้นบุญอยู่ข้างๆก็เอาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ถามท่านท่านก็เลย ดุเอาไกลๆเพราะฉะนั้นคำว่าบุญ จึงเป็นสิ่งที่เชิดชู อย่างที่วัดศรีรัตมรามนี่ สร้างขึ้นมาใหม่ กำลังเนื้อหอม เพราะอะไรเพราะว่า รอรับบุญทุกคณะทุกพวกที่มาทำบุญกัน อย่าง แน่นหนา ไม่ใช่แต่โยมเท่านั้น พระที่มา ร่วมในการศึกเรียน ครู ครูสาสมาธิ ท่านทั้งหลายท่านเหล่านั้น ก็ยังมีน้ำใจ ช่วยบริจาคท่านละเล็กละน้อยตามสมควร หลวงพ่อก็ถือว่าเป็นน้ำใจอันประเสริฐ คนที่ ได้รู้ว่าพระพุทธศาสนานั้น มีคุณประโยชน์ ต่อประชาชนเพียงใด เพราะว่าพระพุทธศาสนาสอนให้คนฉลาด รู้จัก ทางที่ถูกรู้จักทางผิด จึงได้กล่าวกันว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษ นับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สามารถชี้ช่องทาง ให้พวกเราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกและทางที่ควร ถ้าเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ทราบว่าเราจะเดินไปทางไหนชีวิตนี้ แต่เมื่อมีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็สามารถชี้ช่องทางให้เราว่า ทางนี้คือทางนรกทางนี้คือทางสวรรค์ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเรารู้อย่างนั้นแล้วเราก็ละความชั่วประพฤติความดี พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นในวันมาฆบุญมี ที่เวรุวันกรันตกะนิวาปสถานเมืองราชคฤห์ ทรงแสดงว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง บาปทั้งปวงอย่าทำ กุศลสูปสัมปทา บุญกุศลทั้งหลายจงทำขึ้น สะเจตตะปริโยทปนัง การทำจิตให้เป็นสมาธิ เอตังพุทธานุสาสนัง นี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาได้ไปเกิดเป็นเทพ และทีนี้ ทำบุญไว้น้อย เกิดเป็นเทพก็อยู่ได้ไม่นาน เธอก็จุด ไปเที่ยวสวนอุทยานกับเพื่อน พอไปเที่ยวแล้ว ก็พอดี หมดอายุในพอหมดอายุเทวดานี่จะตายเลยทันทีไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็เมื่อ ไปเที่ยวอุทยานก็พอดี เสียชีเสียชีวิตก็หมายความว่าจุติ ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ เมื่อมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วก็ระลึกชาติได้ว่า เมื่อชาติที่แล้วนี่เราเป็นเทวดา ก็อยากจะกลับคืนไปที่เดิม นางก็รักษาศีลห้า แล้วก็ทำบุญ ทำบุญจนกระทั่งอายุห้าสิบ เธอก็ตายจากมนุษย์เนี่ย แล้วก็กลับคืนไปเกิด ในที่เดิมคือชั้นเทพ พอไปเกิดในที่เดิม พวกเทวดาเหล่านั้นเขาก็ถามว่าอ้าว เมื่อกี้นี้เธอไปไหน บอกว่าไปเกิดในเมืองมนุษย์ แล้วไปเกิดในเมืองมนุษย์แล้วทำไมมันมาเร็วนักเล่า บอกโอ้ยไปอยู่ในเมืองมนุษย์ห้าสิบปีแล้ว ห้าสิบปีมันยังไม่ได้วันเดียวของเมืองสวรรค์ เพราะฉะนั้นเทวดาทั้งหลาย พอได้ยินก็พากันสลดใจ ว่าเมืองมนุษย์นี่ชีวิตมันน้อยจริงๆเขาก็พากันกลับไปวิมาน พากันไปทำสมาธิ เรื่องที่ท่านแสดงเอาไว้อย่างนี้ เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า ความที่ เราได้พากันสร้างกุศลต่างๆนั้น นอกเหนือจาก เราได้รักษาพระพุทธศาสนาให้มั่นคงแล้ว ก็ ส่วนบุญกุศลก็ยังเป็นของเราอยู่ ดังที่ท่านแสดงว่า อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณโย พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติชอบยิ่ง ควรแก่การกราบไหว้ควรแก่การบูชา อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเป็นนาบุญอันเลิศ ของชาวมนุษย์ เรื่องก็เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้น สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ปีนี้พระพุทธศาสนาได้ล่วงเลยมาถึงขนาดนี้แล้ว พุทธศาสนาได้สนับสนุนคนไปสู่สวรรค์ ไปสู่สุคติภพเป็นจำนวนโกฏนับไม่ถ้วน พวกเราก็เช่นเดียวกัน เราต่างคนต่างก็ได้ อาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ที่บรรพบุรุษของเรารักษาไว้ให้ เราก็มารักษาไว้ให้แก่กุลบุตรต่อไปในภายหน้า แต่การรักษานั้น ต้องรักษาไปในทางที่ถูกต้อง เรียกว่า สุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโนผู้ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่ง ท่านทั้งหลายภิกษุที่มารวมกันเรียน ครูสาสมาธิที่วัดศรีรัตนารามนี้จำนวนห้าร้อยกว่ารูป สุปฏิปันโนท่านได้ปฏิบัติดีแล้ว คือรักษาศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตื่นเช้ามา ลุกขึ้นไปทำวัดตอนเย็นก่อนจะนอนท่านก็ได้สวดมนต์ ในตอนกลางวันท่านก็ได้ฟังคำสั่งสอนที่ หลวงพ่อได้บรรจงเขียน แนะนำให้ ก็เท่ากับว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติตรงไม่ได้หลีกหนีทางไปไหน ตื่นเช้ามาก็เดินจงกรมตอนเย็นมาก็เดินจงกรม ยายะปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เมื่อเราปฏิบัติเช่นนี้แล้วจิตมันก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตเป็นสมาธิก็สนับสนุนท่าน ให้ยกฐานะจิตนี้จากความเป็นสุปุถุชน มาเป็นกัลยาณชน ยกฐานะจากกัลยาณชนเป็นอริยชน ก็เรียกว่ายายะปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโนการปฏิบัติชอบยิ่ง ท่านก็จำศีลแล้วก็จำศีลภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ทุกอย่างปฏิบัติถูกต้อง เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่ได้มาใส่บาตรก็ดี ที่ได้มาบำเพ็ญกุศลต่างๆก็ดี จงภาคภูมิใจว่า เราได้พากันช่วย รักษาความบริสุทธิ์บริบูรณ์ อาทิกริยานางงามในเบื้องต้น คือศีลมัชเชกริยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานกริยานางงามในสุดคือปัญญา วัดศรีรัตมารามนี้ก็จะประกอบไปด้วย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบช่วยกันรักษาพุทธศาสนาสวัสดี
สาธุ